โอ้รวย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 ถ้าลูกถูกหวยรางวัลที่หนึ่งลูกจะเอาไข่ต้มมาถวายเลยหนึ่งแผง แต่ตอนเนี้ยอ่ะเอาไปก่อนเลยสามฟอง เอ้ย ใครเนี่ย
เจ้าอ่ะจะเอาไข่ต้มแผงหนึ่งมาแลกกับรางวัลที่หนึ่งอ่ะไม่ได้นะ เจ้าลงทุนหลักร้อย แต่อยากจะได้เงินหลักล้าน มันมีที่ไหน
อ้าวแล้วนี่ใครล่ะเนี่ย
เอ้าก็เจ้าที่ไง
นี่เจ้าที่อะไรแต่งตัวแบบนี้
เอ้าเจ้าที่อ่ะยุคใหม่ไง แต่เมื่อกี้เจ้าขออ่ะมากไปนะ
อ้าวผมเห็นใครๆเขาก็ทำกัน
แต่พวกนั้นอ่ะ มันถูกบ้างไหมล่ะ
แต่ข้าอยากรวยนะท่าน ท่านพอมีวิธีหรือเปล่า
งั้นเจ้าอ่ะต้องไปเป็นคนใหญ่คนโตแล้วล่ะ
เป็นแล้วทำไงต่ออ่ะ
จะเป็นใหญ่เป็นโตยังจะโง่อีก พอเจ้าเป็นใหญ่เป็นโตแล้วอ่ะ เจ้าอ่ะก็เอาญาติพี่น้องมารับเหมา ในที่ที่เจ้าอ่ะมีอำนาจสิ เห็นคนใหญ่คนโตในประเทศเนี้ยเขาทำกัน ไม่เพียงแต่เจ้ารวยแล้วญาติพี่น้องเจ้าก็จะรวยเหมือนกัน แต่อย่าให้คนอื่นจับได้นะ เดี๋ยวอ่ะจะไม่มีที่อยู่เอา
งั้นผมขออยู่แบบนี้ดีกว่าครับ ว่าแต่ผมขอไข่คืนด้วยครับ
อ้าวไม่ถวายเลยเหรอ ไม่น่าไปแนะนำมาเลย อดกินไข่ต้มเลย เออเวลาถ่ายคลิปอะไม่เดินตลอดเลยวันหลังอะเดี๋ยวให้พ่อท้ามันดีกว่า เซ็ง
อ่านมา